สวัสดีครับ ปลากัดบ้านทะเลใจ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไรแดงสายพันธุ์มาโคโคป้า วันนี้เป็นวันที่สอง หลังจากที่เราปล่อยในปริมาณหนึ่งช้อนชาเท่านั้น ค่อนข้างบูมดีครับ พรุ่งนี้เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นวันแรก ไรแดงกะละมังนี้เราสามารถใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ส่วนกะละมังนี้เป็นการทดลองฟักไข่ไรแดง จากปริมาณไข่ไรแดงไม่เกิน ห้าสิบ ตัว วันนี้เป็นวันที่สาม ก็บูมดีเช่นกันครับ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน น่าจะทำการเก็บเกี่ยวได้เช่นกันครับ